เดี๋ยวขยับแล้วโป้
ซ้ายขวาหน้าหลัง
เออเดี๋ยวช่วยกันนะคะ
วันนี้พาลูกสาวมาออกงานด้วยเหรอคะ
ค่ะคือ
ใจเป็นพิเศษเหรอคะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็จะให้เขามากองบ้างเพราะว่าปกติอยู่แต่บ้านไม่เจอมนุษย์มนาคือประชากรในบ้านมีประมาณ7คนก็รู้จักอยู่7คนในโลกนี้อะไรเงี้ยก็คือด้วยความที่แบบ
อ่า อ่า
ยังเล็กแล้วนางต้องมีนอนพักกลางวันสองแนบอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบจะพาออกนอกบ้านก็เดี๋ยวก็ต้องกลับบ้านอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่พอมากองอย่างเงี้ยก็ให้หัดเจอคนอะไรเงี้ยเพราะว่าครั้งแรกเลยที่พาไปกองนางก็ตกใจนางก็ร้องไห้เพราะฉันก็เลยบอกโอ๊ยตายแล้วต้องแบบพาให้มาเจอแบบ
อืม
คนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขาดูสงสัยไหมคะว่าแม่กำลังทำอะไรอยู่นะตอนนี้กำลัง
คิดว่าเหมือนจะรู้นะแต่ไม่เคยเปิดทีวีให้ดูไม่เคยแบบเปิดโทรศัพท์ให้ดูแต่
อ่าฮะ ค่ะ
เขาคิดว่าพาไปกองเขาน่าจะรู้ว่าแบบ อันนี้แม่ชนะอะไรอย่างเงี้ยทำงานอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ แสดงว่าเว
เขาได้เห็นอย่าง
เขายังไม่รู้จักคำว่าดาราหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบหมายความว่าก็คงเวลาที่เขา ผ่านเจอบิลบอร์ดผู้หญิงสวยเขาจะบอกมาโมมาโมอ้าวแล้วก็แบบไม่ใช่ลูกอันนี้
เออ
พี่อ้ำพี่เบลล่าพี่ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือนางเห็นผู้หญิงนางก็จะชี้แล้วบอกว่ามาโมมาโมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาได้เห็นบรรยากาศการทำงานของเราแล้วใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เห็นพอเขาเห็นเวทีเขาก็รีบวิ่งมาดู
ใช่ จะบอกว่าแบบเขาชินแต่ก็จะมีบางรายการที่แบบถ้าเป็นไฟแบบปุ๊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 บแล้วถ้าสมมติแบบทีมพูด5 4นางก็จะตกใจนางจะช็อกอะไรอย่างเงี้ยนางเป็นเด็กแบบไม่ชอบคนพูดเสียงดังใช่ไหมคะ หันไปใช่ไหมคะชอบเสียงดังไหมคะ เอ้ยตกใจงง
เออ
ค่ะ
จริงๆแล้วแบบเราอยากให้เขาซึมซับตรงนี้ไปด้วยหรือยังไง
คือจริงๆไม่ได้อยากให้ซึมซับว่าแบบอยากให้เข้าวงการบันเทิงแต่อยากให้ไม่กลัวคน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้ชินไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าณตอนเนี้ยเขาก็ใกล้จะ2 ขวบแล้ว
ค่ะ
แต่ด้วยแบบจริงๆเราก็ไม่ค่อยได้พาไปไหนมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า จริงๆมันก็ใกล้ละพอหลัง2 ขวบอะไรเงี้ยก็ อะไรนะ เจ๊เกลอ๋อพาไปเจอเจ๊เกลมา
อ๋อเจ๊เกล
คือหลายคนก็ถามนะว่าทำไมไม่พาไปเจอกันสักทีเราบอกว่าอ๋อบ้านไกลค่ะคือไปแล้วเจ๊เกลก็ต้องมี take a nap นี่ก็มี take a nap ถ้าเวลามันไม่ตรงกันบางทีเวลามันเด็กอ่ะมันจะแบบเจอกันแบบ
อ่าฮะ อืมอืม
ยากอะไรเงี้ย
ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าอยากจะผูกพันอยากจะคุยกับเจ๊เกลหรือว่ายังไงคะ
เออทำไมอะคะ
เขาเอาเข้าไปก็ได้นะคะ
เขาสื่อเลยเหรอลูก
พี่ไออุ้มไหมคะ
อ่ะมีอะไรอยากพูดบ้างคะ
อืม อยากไปหาเจ๊เกลเหรอคะ
ฮะ
อยากเจอเจ๊เกลเหรอคะ
แต่ตอนเจอเจ๊เกลก็ช็อกนะ
อ่า
ไม่เคยแบบไม่เคยอุ้ยเลยค่ะไม่เอาไม่ทำลายค่ะลูกโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะมาโมทำงานก่อนนะ บ๊ายบายโอเคค่ะสัมภาษณ์แม่ต่อโอเค
บ๊ายบาย แต่เขาเป็นคนที่ไม่เขินกล้องไม่กลัวกล้อง
ไม่เขาชอบ
ค่ะ
ไม่ introvert ใช่ไหม
introvert ไหม บางครั้ง
อ่าฮะ
คือบางทีเราก็ยังไม่รู้ว่าลูกเราเป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้ว่าแบบ
อืม
เมื่อก่อนเลยอะ ด้วยความที่แบบไม่ค่อยได้ไปเจอข้างนอกเสียงดังรู้ว่าเขาจะตกใจกับเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเริ่มชินแต่คิดว่าเด็กมันต้องใช้ความเคยชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะไปมะม่วงอยู่ไหมคะ
มีมนะ
จะบอกว่ามะม่วงอะ มะม่วงอ่ะจะบอกว่าเขาเป็นเองเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาคิดเองเพราะว่า
อืม
คุณยายชอบไปแซวเขาฝรั่งนะฝรั่งป๊าป๊าเป็นฝรั่งแล้วมีวันหนึ่งเขากินฝรั่งเขาสอนว่าเนี่ยลูกกินฝรั่งอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยเข้าใจว่าฝรั่ง
อ่า อืม อืม
แล้วเขาก็เข้าใจว่าแบบอ๋อป๊าป๊าเป็นฝรั่งคือแบบผลไม้แล้วบอกแล้วเลอาล่ะเขาก็เลยคิดว่าเขาอยากเป็นมะม่วงอะไรเงี้ยคือเข้าใจว่าแบบเขาคงคิดเองว่าเขาแบบอ๋อในเมื่อป๊าป๊าเป็นฝรั่งเขาก็เลยจะเป็นมะม่วงอะไรเงี้ย
อืม อ่า
แล้วลูกเราเริ่มเป็นมีมแล้วยังไงดีคะคุณแม่ happy ไหมคะคุณพ่อโอเคหรือเปล่า
จริงๆคิดว่าแบบนี่มันก็ลูกใช้ได้เลยนะ <laughs> คือแบบ คือบางอย่างอะอยู่บ้านอะถ้าสมมติถ่ายวิดีโอตลอดเวลาคือจะรู้เรื่องว่านางเป็นคนตลกคือเรื่องตลกอะเราไม่ได้ act เราไม่ได้แบบบอกให้ใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบรู้สึกว่านางเป็นคนแบบ acting ไม่รู้เอามาจากไหนครั้งแรกในชีวิตตอน6 เดือนที่ให้กินผลไม้ เราไม่ได้ให้กินผลไม้เปรี้ยวนะแต่หน้านาง
อ่า
คือแบบเป็นเด็ก acting แบบ งงอะเกินเบอร์อะไรเงี้ย
คนคอมเมนต์ว่านี่คือลูกสาวของดีดี้ไง
ใช่ค่ะเราก็เลยบอกว่านี่
แม่เหรอ
ตอนเอ๊ะดีดี้ยังอยู่ใน DNA คือแบบมันเหมือนส่งต่อคือจริงๆคือแบบเขาเป็นเด็กที่แบบ เราไม่เคยสอน acting ว่าต้อง acting ไงเพราะจริงๆโดยส่วนตัวอยากให้เด็กเป็นเด็กที่ธรรมชาติที่สุดอะไรเงี้ยเราไม่ได้ใส่ว่าแบบอยากให้แบบรักการแสดงหรืออะไรอยากให้เป็นธรรมชาติแต่แบบเรื่อง acting อะไรเงี้ยมันอยู่ในสายเลือดจนแบบคุณย่าเขาคุณพ่อเขาอะไรเงี้ยทุกคนเห็นแล้วก็งงว่าแบบฉันรู้แล้วว่าลูกจะเหมือนใครอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าได้มากี่เปอร์เซ็นต์นะ
จะบอกเรื่องความจำได้คุณพ่อมา
อืม
เรื่องการแสดงออกได้คุณแม่อะไรเงี้ย
อ่า
คุณพ่อโอเคไหม
คุณพ่อขำ
อืม
บางเรื่องก็เข้าใจบางเรื่องก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่แบบขำในแบบ acting แล้วก็เวลาที่แบบได้ของกินนั่นจะแบบเย้เย้ดีใจดีใจอะไรคือแบบ acting มากอะไรเงี้ย
แล้วคุณพ่อโอเคไหมคะลูกเป็นไวรัลในโซเชียลหรือเพราะบางทีฝรั่งอาจจะแบบอยากมีพื้นที่ส่วนตัว
โอ้ตอนแรกนี่คือเริ่มแรกเกิดนี่คือเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่แบบเราต้องเข้าใจเขาและเขาก็ต้องเข้าใจเราคือตอนแรกอะเราเข้าใจเขาคือเขาอะไม่ฝรั่งเนาะเขาจะไม่อยากให้ลูกออกโซเชียลหรือแบบ อะไรคือเขาเป็นคน privacy มากเขารักกันแบบ เป็นแบบทุกอย่างเป็นส่วนตัวมากอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเราเข้าใจเขาแล้วพอเรามีลูกเขาก็อยากให้เรา respect มันด้วยซึ่งเราบอกว่าเราเข้าใจซึ่งตอนหลังเขาก็ยอมเองเขาก็บอกฉันเข้าใจนะว่าเธอแบบเป็นดารา คือเมื่อก่อนเขาจะบอกว่าเธอจะทำอะไรเรื่องของเธอเลยแต่พอลูกอะค่ะมันตอนนี้มันเจอคนละครึ่ง อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็พูดกับเราว่าโอเคตอนเนี้ย จะทำอะไรอะฉันเข้าใจนะว่าเก็บ moment ความน่ารักของลูกแต่ถ้าวันหนึ่งลูกพูดได้แล้วลูกต้องการอะไรเธอต้อง ให้เกียรติลูกด้วยสมมุติถ้าสมมุติแบบลูกเป็นคนที่เหมือนฉันแล้วไปโรงเรียนแล้วเพื่อนบอกเธอไปนี่มาหรอเธอทำนี่มาหรอแล้วเพื่อนแบบ ลูกไม่ได้อยากที่จะแบบให้คนอื่นรับรู้ชีวิตเขาอะเราก็ต้องแบบไม่โพสต์ลูกนะถ้าวันที่แบบลูกพูดได้แล้วลูกรู้ว่าลูกต้องการอะไรอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคแฟร์ณตอนนี้ก็คือเราทำได้คือเราควบคุมว่าเราจะไม่ลงอะไรที่มันน่าเกลียดที่เวลาที่เขาย้อนกลับมามองแล้วเขาจะบอกว่าแบบทำไมหมาโมลงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะ เคารพในความเป็นแบบมนุษย์ของลูกเหมือนกันไม่ใช่แบบว่าเอาลูกมาทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าอะไรควรโพสต์อะไรไม่ควรโพสต์แล้วรู้บ้างว่าเมื่อก่อนเราก็คิดว่าแบบเราคงแบบไม่ได้โพสต์บ่อยแต่วันที่ไอแบบโพสต์อะค่ะแล้วไอไลฟ์อะไรเงี้ยมีคนพูดว่าแบบเชื่อไหมคะว่าแบบทำงานหนักเจอเรื่องเครียดๆมาทั้งวันเลยอะได้เห็นคลิปเลอาแล้วแบบมันมีรอยยิ้มมีความสุขมันย้อนกลับไปว่าแบบอ๋อเหมือนตอนที่เรานั่งดูคลิปแบบลูกของดาราคนนึงแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันน่ารักจังเลยจนเราแบบนั่งถ่ายไปเรื่อยๆมันมีความสุขอ่ะมันเหมือนแบบเราก็เลยย้อนไปว่าโอเคถ้าวันนี้เลอายังสร้างความสุขได้ว่าแบบเวลาที่เราลงแล้วทำให้แบบคนเหนื่อยๆมาแล้วคลายเครียดเราก็รู้สึกว่าแบบโอเคเราก็ยินดีเพราะว่าไอเชื่อว่าเด็กก็จะมีช่วงวัยของเขาเพียงช่วงสั้นๆที่แบบทำอะไรก็น่ารักไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าแบบถ้าช่วยให้คนแบบรู้สึก happy ขึ้นจากการทำงานกับการที่แบบไปเจอเรื่องอะไรที่แบบมันแย่ๆมาอะไรเงี้ยก็ยินดีค่ะที่ได้แบบโพสอะไรไป
แต่มองแล้วลูกเราคงไม่
จริง
introvert แบบว่าไม่อยากให้คนอื่นรับอะไรแบบนั้น
ยังตอบไม่ได้ค่ะยังตอบไม่ได้ว่าจะ introvert หรือว่า extrovert เพราะว่า เขาเป็นตัวของเขาเองเด็กอะสุดท้ายเป็นตัวของเขาเองคือเราไม่สามารถไปบอกเขาว่าลูกต้องกล้าแสดงออกเหมือนคนอื่นนะหรือลูกต้องแบบเก็บตัวเพราะว่า ความเป็นเด็กนะตอนนี้ยังเด็กเกินไปบางวันเขาก็ happy เขาก็ชอบค่ะเจอคนแต่ถ้าคนมาแบบรุมเขาเขาก็จะตกใจมันก็เป็นสิทธิ์ของเด็กที่เด็กเขาจะต้องรู้สึกปลอดภัยก่อนเขาถึงจะแบบอยากที่จะเล่นด้วยอะไรเงี้ย
แล้วจากเวลาตอนนี้คือเรายกกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเขายังไงคะวิ่งเข้าหาเลยไหมคะ
ก็มีบ้างว่าแบบจะขอดูแต่บังเอิญว่าแบบเราเองเวลาอยู่กับเขาอะเราก็ไม่เล่นโทรศัพท์ เพื่อที่จะไม่ให้เขาขอดูเพราะว่าเขาก็อยากรู้ว่าหมอมทำอะไรคนเล่นโทรศัพท์เขาทำอะไรกันเขาก็จะอยากมาดูเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะให้เขาเราพูดว่าไม่ค่ะก็แปลว่าเราต้องไม่เล่นด้วยอยู่กับเขาอะไรเงี้ย
จริงๆฟังก์ชันในโซเชียลค่ะมันดึงตัวตนหรือว่าสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นจากลูกเรามันออกมาด้วยไหมพี่ไอ
โอ้ถ้าสมมติดึงนะจะบอกว่ามันอีกเยอะมากเพราะว่าเด็กอ่ะเขาทำอะไรที่มันแบบตกใจได้ตลอดเวลาบางทีแบบ เอ้าทำไปแล้วแล้วเราเองเราก็ไม่ใช่คนแบบ จะบอกว่านี่คือพยายามแล้วเราไม่ใช่คนหยิบโทรศัพท์ตลอดเวลาชีวิตส่วนตัวเราก็ไม่ได้แบบโอ้เป็นคนลง story อะไรชีวิตเราอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นน่ะกับเลอาอะไรเงี้ยค่ะบางทีแบบเขาทำไปแล้วเราก็แบบโอ้พลาดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่บางอันแบบเขายังทำต่อเราก็รู้แล้วว่าเขาจะมา way นี้อะไรเงี้ยก็จะได้ถ่ายเก็บไว้
แต่เมื่อ กี้เห็นบอกว่าคุณพ่อ privacy มากแสดงว่าจะไม่ได้คงจะไม่ได้เห็นภาพครอบครัวหรือว่าแบบอะไรอย่างนี้
คือ
แบบ official
เอาจริงๆเรายังไม่รู้แต่ไม่ได้แบบโอ้เก็บไว้เพื่ออะไรกันแต่เราก็มีรูปคือเข้าใจไหมคะว่าแบบอย่างเวลาคุยเงี้ยเราก็มีรูปภาพ family ของเราใส่กรอบมีแบบโหภูเก็ตคือแบบสวรรค์มากไม่มีมลภาวะแบบทุกอย่างมันแบบเรายังคิดเลยว่าเลอาเป็นเด็กแบบมีอารมณ์ดีอย่างนี้ได้เพราะแบบแรกเกิดเขาอยู่กับธรรมชาติเสียงนกเสียงคลื่นทะเลอากาศดีแบบ โหยังคิดอยู่ถ้ามีคนสองฉันต้องไปคลอดที่นั่นอีกหรือเปล่าเพราะว่ามันได้บรรยากาศที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถึงเวลาคุณแม่ก็อยากเจอเพื่อนคุณแม่ก็ยังอยากทำงานสุดท้ายคุณแม่ก็ยังอยากที่จะแบบตอนนั้นบินไปกลับทำงานอ่ะเหนื่อยมากแล้วทุกคนบอกว่าเธอเหลืออะไรอ่ะเราบอกอ๋อ เอาสังคมค่ะ <laughs> แล้วบินไปอิตาลีคืออิตาลีเนี่ยก็จะแบบ plan ว่าทุก summer ที่นู่นก็จะไปเจอคุณย่าที่นู่นอะไรเงี้ยก็จะแบบ แล้วดิฉันก็มีรายการที่ต้องบินกลับมาแล้วทุกคนบอกบินกลับมาจากอิตาลี เธอได้อะไรอ่ะ เอาสังคมค่ะ <laughs> คือณตอนนั้นอ่ะแต่คือ base อยู่เมืองไทยค่ะจะให้ตั้งแต่แบบก่อนที่ต้องตัดสินใจว่าจะมีน้องอ่ะจับมือกับสามีว่าขอถ้ามีลูกอ่ะขออยู่เมืองไทย10 ปี เพื่อที่ว่าได้อยู่ใกล้คุณตาคุณยายแล้วก็เราเชื่อว่าแบบในเมื่อเขาเป็นคนไทยอ่ะการปลูกฝังความเป็นคนไทยมันควรจะเริ่มตั้งแต่เด็กถ้าสมมติไปโตเมืองนอกกลับมาปลูกความเป็นไทยอาจจะยากหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบณตอนนี้อยากให้เขาแบบ
อยากให้ลูกเป็นวัฒนธรรม
ได้ความเป็นไทยแบบเราคิดว่าแบบความเป็นไทยมันเป็นอะไรที่แบบ มีเสน่ห์แล้วก็ไปที่ไหนคนก็รักอะ
นึกว่าน้องเลอาก็เรียนที่นี่
ค่ะตั้งใจว่าแบบอย่างน้อย10 ปี นี่จะสามีบอกเหลืออีก8 ปีนะ
แต่สามีอยากกลับบ้าน
จริงๆเขาชอบประเทศไทยมากค่ะเขาบอกว่าแบบประเทศไทยแบบเขาชอบเขาเลือกที่จะอยู่ประเทศไทย
เขาก็อยู่ที่ประเทศไทยเป็นหลักด้วยใช่ไหม
เขาเลือกที่เขาจะมาอยู่ประเทศไทยก่อนที่จะเจอกันก่อนที่จะมีลูกคือเขาชอบคนไทยชอบประเทศไทย
โอเคค่
โอเค
ค่
ะ
ค่ะขอบคุณนะค
ะ
นี่อีก 8 ปีแม่ก็
ะ